เอามาฟัง ดวงดาวประจำวันที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด วันนี้ยังไม่เหมาะแก่การกระทำการมงคล เคล็ดดวงดีคนเกิดปีชวด หากเจอปัญหาอีกไม่นานปัญหาจะคลี่คลาย ควรทำบุญช่วยเหลือสัตว์ป่วยเพื่อเสริมดวงนะครับ อ่า อันนี้จากไทยรัฐออนไลน์โดยอาจารย์ไก่พอพัทินีนะครับ สำหรับดวงคนเกิดวันอาทิตย์ การงานหน้าที่การงานมีโอกาสขยับขยายเปลี่ยนแปลงเพื่อการเจริญก้าวหน้าในอนาคต การเงินช่วงนี้รายจ่ายมีเข้ามาเรื่อยๆ เห็นแล้วก็เพลียใจ นะครับ สำหรับความรักคนมีคู่ ถือทิฐิมากไปก็ไม่ดี เพราะจะทำให้ความรักจืดจางได้ คนโสดยังไม่พบรักที่ตามหานะครับ สำหรับคนเกิดวันจันทร์ การงานคนเกิดวันจันทร์ช่วงนี้เป็นดาวรุ่งพุ่งกระฉูด ส่งตูดจัมโบ้ไปในที่ทำงานอย่างมาก มีโอกาสประสบความสำเร็จเกินคาด การเงินมีโอกาสได้รายได้มากขึ้นจากความเพียรพยายามของคุณ ความรักคนมีคู่ ความรักมั่นคงไม่เสื่อมคลายง่ายๆ คนโสดจะได้พบรักในไม่ช้านะครับ สำหรับคนเกิดวันอังคาร การงานอย่าไปคิดอะไรมาก แม้นจะมีอุปสรรคมาก แต่วันข้างหน้าก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ การเงินมีเรื่องให้ใช้จ่ายเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ถึงขั้นทำให้ขนหน้าแข้งร่วงอย่างแน่นอน สำหรับ ความรักคนมีคู่ช่วยส่งเสริมกันเป็นอย่างดี คนโสดจะพบรัก ที่รอคอย สำหรับคนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธการงานช่วงนี้การงานดีขึ้นอย่างมาก แถมมีโอกาสขยับขยาย งานไปในทางที่ดีขึ้นอีกด้วย สำหรับการเงินช่วงนี้ พอเงินเข้าบัญชีปุ๊บก็ออกปั๊บ ความรักคนมีคู่ สามวันดีสี่วันไข้ ถือศักดิ์ศรีเป็นใหญ่ บางทีก็ไม่ยอมกัน คนโสดมัวแต่ห่วงเรื่องการงาน ถึงได้โสดอย่างนี้ตลอดไป สำหรับคนเกิดวันพฤหัส คนเกิดวันพฤหัสการงานคุณจะประสบความสำเร็จในงานที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดี การเงินมีเรื่องให้ใช้จ่ายเยอะมาก ควรวางแผนการเงินให้ดี ความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์พัฒนามากขึ้นตามกาลเวลา คนโสดมีเกณฑ์มีคนมาชอบ แต่คุณก็ยังไม่รู้ตัวเลยสักทีนะครับ สำหรับคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์การงานมีเกณฑ์ได้เจองานที่ท้าทายความสามารถ แต่สุดท้ายงานนั้นจะสำเร็จได้ด้วยดี การเงินคล่องตัวและก็มีแนวโน้มที่จะได้ลาภจากการทำงานอีกด้วย ความรักคนมีคู่ขัดแย้งกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันได้ คนโสดยังจะต้องโสดต่อไปอีกวันนะครับ สำหรับคนเกิดวันเสาร์ การงานคุณเป็นคนจริงจังกับการทำงานมาก ผู้ใหญ่เห็นแล้วก็อยากจะสนับสนุนตามระเบียบ การเงินมีเกณฑ์เจอรายจ่ายชุดใหญ่แบบ คอมโบเซตนะครับ สำหรับความรักคนมีคู่ความรักทนทานยาวนาน ใครมาแทรกก็ต้องกระเด็นออกไปคนโสดจะได้พบรักกับคนดีๆนะครับช่วงนี้
น้ำดื่ม บี บี ทิพย์เพื่อนแท้แก้กระหาย ผ่านกรรมวิธี reverse osmosis ฆ่าเชื้อด้วยแสงอุลตราไวโอเลตบรรจุขวดปิดสนิท มีวันเดือนปีติดข้างขวด โทร ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม เจ็ด แปด